วันนี้จะไปถามรุ่นพี่นิสิตผู้ช่วยพยาบาลกันว่าต้องเรียนรู้อะไรบ้างก่อนที่จะไปฝึกงาน จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวอินทุออนดำเนินงามนะคะ ชื่อเล่นชื่อนุ่นค่ะเรียนผู้ช่วยพยาบาลรุ่น 7 นะคะ ตอนนี้นะคะเรียนจบปวสมาค่ะจากวิทยาลัยพาณิชยการนนทบุรีค่ะ ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ปวสค่ะ ตอนเรียนปวสอยู่นะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับสาขาการตลาดค่ะ แต่พอจบออกมานะคะ ไปสมัครงานมันรู้สึกว่ารายได้มันไม่โอเคค่ะ เลยเลือกที่จะเรียนต่อหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลค่ะ ก็โดยรวมแล้วนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะเทียบโอนต่อปริญญาตรีอีก 2 ปีค่ะ แต่ที่เลือกเรียนผู้ช่วยพยาบาลเพราะว่าเป็นหลักสูตรระยะสั้นนะคะ แล้วก็จบภายใน 1 ปีค่ะ แล้วก็เป็นที่รองรับของโรงพยาบาลทั่วไปค่ะ สามารถทำงานได้ทุกที่ทุกจังหวัด ตอนนี้นะคะเรียนมาได้ทั้งหมดเกือบเข้าเดือนที่ 6 แล้วค่ะ ประมาณ 5 เดือนถึง 6 เดือน
อืม
ใช่ค่ะ
ก็คือเรียนเป็นทฤษฎีใช่ไหม
ใช่ค่ะทฤษฎีและปฏิบัติค่ะ
อ๋อมีปฏิบัติด้วยเหรอ
มีปฏิบัติอย่างเช่นขึ้นวอร์ดอย่างเงี้ยค่ะ ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้สูงอายุ การใส่สวนสายปัสสาวะค่ะ แล้วก็การทำหัตถการต่างๆค่ะ
ไม่ได้ฉีดยาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
หลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลตัวนี้เราจะไม่ได้ฉีดยานะคะ ใช่ ก็จะมีวิชาหลักๆนะคะ ก็จะมีวิชากายวิภาคศาสตร์ค่ะ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็วิชาชุมชนค่ะ แล้วก็การดูแลผู้สูงอายุทารก แล้วก็การดูแลโภชนาการด้านอาหาร แล้วก็การป้องกันโรคอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ววิชาที่ชอบที่สุดคือวิชาอะไร
วิชาที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นลงชุมชนค่ะ
แล้วถ้าวิชาที่เรียนมาเนี่ยวิชาไหนยากสุด
วิชายากสุดน่าจะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ กับกายวิภาคศาสตร์ อาจารย์ที่นี่นะคะตอนแรกเข้ามาค่ะรู้สึกว่าอาจารย์ดุพออยู่ไปสักพักหนึ่งก็จะเข้าใจอาจารย์เวลาเราปฏิบัติทำเคสไม่ผ่านอาจารย์ก็จะดุเพราะว่าเราทำหัตถการเกี่ยวกับคนค่ะเราจะไปแบบว่า ไปทำเล่นๆหรือว่าเรียนแล้วเพื่อแบบจบไปได้ใบประกาศไปก็ อาจารย์ก็จะไม่ให้ผ่าน ข้อสอบก็ค่อนข้างยากค่ะก็จะ แนวแบบ การดูแลพื้นฐานทั่วไปแล้วก็เน้นว่า จุดอวัยวะสำคัญอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีความพร้อมนะคะทางมหาลัยก็จะปิดให้เราเตรียมตัวประมาณ10กว่าวันค่ะ แล้วก็เตรียมตัวอย่างเช่น เสื้อผ้า ของใช้ สมุดไว้จดบันทึกค่ะแล้วก็ ค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วก็ พยายามอ่านหนังสือแล้ว
มีวอร์ดที่อยากฝึกปะ
ก็อยากอยู่วอร์ดER ค่ะรู้สึกว่าชอบใช่ใช่ค่ะ
ฉุกเฉินใช่ปะ
และนี่นะคะก็เป็นสิ่งที่พี่นิสิตผู้ช่วยพยาบาลบอกเทคนิคการเตรียมตัวก่อนไปฝึกงาน น้องๆ อยากรู้เกี่ยวกับคณะอะไรอีก คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะ